คือความจริงประเด็นเนี้ยไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำพี่แอนมากค่ะ จะพูดบ่อยมากๆว่าแบบพี่แอนเป็นไอดอลของเบลแล้วก็เป็นแบบนักแสดงที่เบลชื่นชอบมากๆค่ะ คือพี่แอนอ่ะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้ง แต่ว่าคือเหมือนด้วยระยะเวลาด้วยคิวหรือว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกัน แต่ว่าก็เชื่อว่าแบบยังไงก็จะได้เจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วในอนาคตอะค่ะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยรักพี่แอนมากค่ะรักพี่แอนมากค่ะ ถ้าคิวได้หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็พร้อมอยู่แล้วค่ะเบลจะบอกว่าตอนที่เบลเรียนโทอ่ะเบลทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทพี่แอน เป็นเล่มจบของเบลค่ะ พี่แอนเข้าใจค่ะ เพราะว่าพี่แอนก็ทำงานตรงนี้มานานแล้วก็เหมือนอยู่วงการเดียวกันนะเนาะก็แบบเข้าใจปัจจัยหลาย ๆ อย่างค่ะแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเร็ว ๆ นี้ค่ะ